จากกรณีที่เมื่อวานนี้ 4 กรกฎาคม 2568 เวลา 9:40 น.นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เดินทางเข้าตึกกระทรวงวัฒนธรรม หลังสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวง โดยนางสาวสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศล ในฐานะอดีตรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรม ได้มอบดอกไม้ให้กำลังใจ ก่อนร่วมชมโครงการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทย ซึ่งเป็นศูนย์รวมสินค้าผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทยจากทั่วประเทศ จากนั้นนายกรัฐมนตรีได้พบปะกับผู้บริหารและข้าราชการกระทรวง โดยมีนายประสบเรียงเงิน ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม กล่าวต้อนรับ โดยระบุว่าประวัติศาสตร์ครั้งที่สองเกิดขึ้นแล้ว ที่นายกรัฐมนตรี ควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม หลังครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม เป็นนายกรัฐมนตรี และเมื่อรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรี ควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม แปลว่าสปอตไลท์ต่างๆ ย่อมมาที่กระทรวงวัฒนธรรม และพลังของการขับเคลื่อนก็จะมีความสำคัญมากขึ้น ที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีเคยให้สัมภาษณ์ว่ากระทรวงวัฒนธรรมจะเป็นเกรดอะไรก็ตาม แต่ก็มีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศ และการต่อยอดวัฒนธรรม ถือเป็นเศรษฐกิจวัฒนธรรม เป็นเรื่องของการพัฒนาคนและสังคม สร้างภาพลักษณ์เกียรติคุณของกระทรวงวัฒนธรรม และงานวัฒนธรรมไทยสู่เวทีนานาชาติ และการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์จะมีความแข็งแกร่งขึ้นแน่นอน ดังนั้นข้าราชการทุกหน่วยงานของกระทรวงวัฒนธรรม พร้อมสนองนโยบายอย่างเต็มที่ และการดำเนินงานภายใต้ของนางสาวแพทองธารชินวัตรจะเป็นการยกระดับกระทรวงวัฒนธรรม และเชื่อว่าในระยะเวลาอันใกล้นี้ก็จะเกิดความสำเร็จในหลายเรื่อง ขณะที่นายกรัฐมนตรีกล่าวว่า วันนี้รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก ที่ได้มาสักการะได้มาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กระทรวงวัฒนธรรมครบทุกจุด ถือเป็นการเริ่มวันที่ดีมากๆ เมื่อสักครู่ที่ปลัดกระทรวงพูดถูกต้องมาก ที่จริงแล้วกระทรวงวัฒนธรรม ขับเคลื่อนนโยบายที่สำคัญของประเทศ ไม่ว่าจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์หรือวัฒนธรรมของเรา ไม่ว่าที่ไหนก็สามารถขายได้ทั่วโลก ก่อนหน้านี้ตนเคยได้ยินว่ากระทรวงวัฒนธรรมเป็นกระทรวงเล็กๆ แต่ที่จริงแล้ว วัฒนธรรมของเราเป็นสิ่งที่ทั่วโลกชอบ มีมูลค่าในตัวเองอยู่แล้ว แต่ที่เป็นประเด็นให้ถูกพูดถึงในโลกโซเชียล ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ เรื่องของกริยามารยาทของคุณอุ๊งอิ๊ง ที่หลายคนบอกว่าไม่เหมาะที่จะอยู่กระทรวงนี้ทั้งเรื่องของการถอนสายบัว ที่มีการขุดมาพูดถึงกันอีกครั้ง และล่าสุดมีการขุดภาพที่คุณอุ๊งอิ๊งไหว้มือเดียว เนื่องจากเธอถือกระเป๋าอยู่ด้วย ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มๆกันครับ นอกจากนี้ในโลกออนไลน์ยังมีการเปรียบเทียบภาพคุณอุ๊งอิ๊งกับรองศาสตราจารย์นราพรจันทร์โอชา ภริยาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในบริบทเดียวกัน ซึ่งของอาจารย์น้องเป็นงานอุ่นไอรักคลายความหนาว เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2561 โดยในโซเชียลเขาบอกว่าจะให้ดูว่าผู้ดี ผู้มีกริยามารยาทงาม เขาทำอย่างไร กระเป๋าไทยเราเขาเอาคล้องแขนได้ เพื่อที่เมื่อต้องไหว้หรือรับไหว้ ก็ทำได้สวย ไม่ต้องเขินเก๋ๆกังๆ ซึ่งคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ลองคอมเมนต์เข้ามากันครับ ขอบคุณที่ฟังกันจนจบ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุข ความปลอดภัย ถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารที่ร้อนแรง แล้วเจอกันในคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ